Hey veeji, are you ready? One, two, ready, play. veeji อยู่ไหนอ่ะ veeji papa อยู่ไหนเอาใหม่ตรงนี้ใหม่ค่ะ veeji แล้วก็ papa นิ้วสามไป ไป แล้วก็เที่ยวทะเล อีกทีหนึ่งเที่ยวทะเลอ่ะ veeji ทำสิเที่ยวทะเล พูดด้วย เที่ยวทะเลอ่ะแล้วกดให้ครูกิฟด้วยคนสวยเที่ยวทะเลหนึ่งสองสามเก่งจังอีกทีได้ไหมคะ
ทะเล
นี่มีสติกเกอร์ตัวต่อไปแล้วนะเมื่อกี้เราได้นกฮูกแล้วนะยิ้มหวานให้พี่นกฮูกหน่อยจะได้ลอยมาอีกตัวหนึ่งยิ้มวีจิอยู่ตรงไหนนิ้วสี่อ่ะกดตามครูกิฟวางไว้อ่ะวางมือไว้อ่ะแล้วเที่ยวทะเลด้วย
อยากเขียนแมว
อยากเขียนแมวเหรอได้เดี๋ยวครูกิฟวาดแมวให้